สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมนะ โอ้โห ไม่ได้ทำรายการที่มารีวิวตัวตั้งนานนะส่วนใหญ่ก็รีวิวแต่ตัวแบบไอ้นี่เนาะตัวละครที่เป็น Dokkan Fest หรืออะไรรอบนี้เรามาอ่าเขาเรียกว่าแนะนำตัวละครตัวฟรีให้สายฟรีกันบ้างดีกว่าครับผมนะ นี่ก็เป็นตัวละครใหม่ที่มากับอาดาน story ใหม่เนาะเป็นตัวละครเวคูครับผมนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มาสร้างเสียงฮาสร้างความตลกในซีรีส์ครับอย่างเช่นอ่าตอนอ่า The Movie ของ Fusion Reborn ก็โผล่มาเป็น art นี้ครับ กับตอน The Movie ของ Broly ก็ได้โผล่มาแซมๆหนึ่งให้เราหายคิดถึงครับผมนะสำหรับเวคูเนาะก็มาเป็นการ์ดอีกเอ่ออีกอันหนึงครับผมนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเวคูตัวหนึ่งที่ได้เก็บได้จากด่านของโกจิต้าซูเปอร์ภาค Z ครับผมนะ แต่ว่าตัวนั้นเราไม่ได้หยิบมาใช้เลยครับผมนะมันกากไปครับผมนะแต่ตอนนี้เขามีเวคูที่เป็นการ์ดเลเวลร้อยยี่สิบมาให้เราใช้แล้วผมนะนี่ครับผมนะอัพเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย ดู ดูใจรักจริงต้องเป็นไงแล้วผมนะใจรักความเป็นฟิวชั่นนะผมนะใจรักโกจิต้าจริงต้องทำได้โอเคมาดูความสามารถมันกันดีกว่าครับผมนะ ก็เป็นผู้นำฟิวชั่น category คีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะโอเค เป็นผู้นำร้องรองของสายฟิวชั่นนั่นเองอ่ะความสามารถคือ Lucky Punch ครับผมนะ ก็คือความสามารถเอ่อ High chance of massively raise attack one turn นะผมนะก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มแรงโจมตีได้อย่างรุนแรงมากๆครับผมนะ massively คืออัพเอออัพพลังแบบสูงสุดครับผมนะ แต่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็ที่ผมแนะนำก็จะเป็นอัพสายตีตีเบิ้ลนะผมนะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสตีแรงอยู่แล้ว เพราะมันจะตีแรงของมันอยู่แล้วไง เออจะเพิ่มได้แรงมากครับผมนะ แล้วก็เพิ่ม cri มานิดนึง เออ แล้วก็หลบนี่ใช้เพิ่มจากอันนี้ครับผมนะ เพิ่มจากไอ้ skill off ครับผมนะ อ่า แล้วก็ความสามารถมันก็คือ Attack กับ Defense อ๋อ Attack บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ Defense บวก ห้าสิบ พลังโจมตีลบสิบลบสิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อจำนวน turn ที่ผ่านไปครับผมนะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็คือมันจะลดได้มากสุดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ก็คือเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือต่ำสุดครับ ก็คือตอนแรกมันจะตีแรงมากๆครับ ลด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 ไป อ่า ก็จะเอฟเฟกต์คล้ายๆกับตัวละครอะไรว่าผมจำไม่ได้นะที่มันแบบมันจะลด damage ไปเรื่อยๆอ่ะ เออ นี่ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็มีโอกาสปานกลางครับนะ ปานกลาง ปานกลางนี่น่าจะต่ำกว่า เอ่อ high chance นะก็คือต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ก็คือจะตี critical เมื่อโจมตีถ้าไม่ตายครับผมนะ แล้วก็ defense พลังป้องกัน อืมฮึอ่าพลังป้องกันแล้วก็มีโอกาสหลบครับผมนะ จะเพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนการโจมตีที่ได้รับมากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมนะ ก็คือจะเพิ่ม Defense เป็น หนึ่งร้อย สมมติมันอยู่นานๆไปเนี่ย ก็จะเสถียรอยู่ที่ Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับ Defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมนะ เออ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีโอกาสหลบ ห้าสิบ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าตัวละครไอโกจิต้าหรืออะไรเนี่ย ไอเวคูเนี่ยมันแบบถ้าจะเห็นใน The Movie ผมนะ คือมันจะเป็นตัวละครที่มีมากนะ คือแบบ janemba พยายามโจมตีแต่มันก็ตีไม่ได้แบบ ตัวมันจะค่อนข้างเด้งดึงอะ ตัวมันนี่จะแบบเด้งดึงอ่ะเออผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนาะอ่าแล้ว skill off อย่างงี้เนาะแล้วก็ทีมที่มันอยู่ได้ก็จะมีอยู่สามทีมผมนะมี Movie Hero มี Outer World Warrior แล้วก็ทีมฟิวชั่นแต่ผมรู้สึกว่าอยู่ทีมฟิวชั่นน่าจะดีสุดเนาะเพราะมันมี link skill อย่างเช่นอ่าโอมี Fusion Failure ด้วยนี่ครับเวคูร่างเก่าเนาะแต่เราไม่ได้ใช้มันครับตัวนี้ มี Outer World Warrior ถ้าสมมติผมว่าจัดเนี่ยจัดคู่กับ เอ่อซูเปอร์ไอฟิวฟิวชั่นน่าจะดีกว่าครับผมนะเออเพราะว่ามันมีแบบฟิวไฟเตอร์หรืออะไรมันจะมันจะลิงก์กับไอโกจิต้าพวกนี้ดีกว่านะผมนะนี่ก็เป็นทีมที่ผมเอามาใช้ในวันนี้ผมนะมีโกจิต้า แอล อาร์ ครับผมนะ แอล อาร์ สามปี แล้วก็โกจิต้าไซยะสีที่ผมติดสติกเกอร์ให้ครับผมเวคูครับผมนะแล้วก็ โกเอ่อโกจิต้าภาค Z ครับผมนะที่อัพ อี ซี เอ มาทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือแค่ที่ยังไม่เต็มก็คือไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงไอ้ตรง link skill ครับผมนะยังไม่เต็มแล้วก็โกจิต้าภาคซูเปอร์แล้วก็โกจิต้าห้าปีโอเคมาทีมที่เราจะไปสู้กันในวันนี้นะคงจะเป็นด่านอะไรดีเรายังคิดไม่ออกเลย ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาด่านอะไรดีนะนี่ครับผมนะเราก็จะมาลงในด่านของ Dragon Ball Super Broly กันนี้ครับผมนะให้มันเข้าธีมของอ่าทีมนี้ซะหน่อยครับเป็นทีมของ The Movie ครับผมนะที่มีทั้งจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ว่ามันมีตัวละครโกจิต้าในนั้นไงเราเลยให้เข้าธีมมันซะหน่อยอ่าแต่จริงๆต้องเป็น Movie Janemba เนาะไม่ใช่ Movie ของ Broly แต่ไม่เป็นไรเราจะเอาเข้า Movie ของ Broly นะครับผมนะมาเลยกันดีกว่ามามาอู้ ให้มันตีเลยไหมตอนแรกผมว่าเราจะให้มัน stack เลยดีกว่าเพราะว่าที่ผมไปอ่านความสามารถมาจากเมื่อกี้เนาะก็คือเอ้ยอันนี้แสนเจ็ดอันนี้แสนเจ็ดเอ้ยแสนแปดเลยเหรออู้แสนแปดเลยนะเนี่ย อันนี้มันลิงก์ได้ดีกว่าตัวละครของไอ้นี่เนี่ย หรือว่ามันอยู่ที่ link skill ด้วยวะผมว่ามันเกี่ยวอยู่ที่ link skill ด้วยเออ link skill level เออผมว่ามันอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะฮะไป ส่วนโกจิต้าโอ้ได้แค่สองลูกก็เอาสองลูกมาก่อนมา ไปตอนนี้น่าจะรับเท้าได้อยู่โอ้โหมันมาทำให้ตายตรงนี้วะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยกิ้งมันลูกขนุนเลยอ๋อ เวคูโอ้ เวคูกิ้งมันลูกขนุนเลยโอ้โห มานี่ตดใส่วิ่งเข้าไปลักไก่พันชีอือมับห้าแสนอีกรอบได้ไหมโอ้สวยงามครับ เพิ่มพลังโจมตีอีกอืมวิ่งไป ลักกี้พันอุ้ยลื่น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 ต่อยมับห้าแสนห้ามันเบาจังวะ โหตอนแรกมาจะตายแล้ว ตอนแรกมาจะตายแล้วเนี่ยตอนนี้เวคูโดนตีไปเท่าไหร่วะเนี่ยสามรอบไหม ถ้าไม่ตายรอบหนึ่งแล้วก็อีกอันนี้สองสองรอบแล้วได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคมาโกจิต้าครับสามล้านนี่ต้องเอาของจริงนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมนะโซพานิเชอร์ปาไปบุ๊ดสองล้านหนึ่งครับแล้วก็หลบให้ดูด้วยเป็นไงล่ะแต่จริงมันโดนตีห้าครั้งก่อนไม่ใช่เหรอถึงจะเพิ่มพลัง เพิ่ม passive ได้โอ้โหผมไม่ค่อยอยากจะ โอ้มันไม่เข้ากับใครเลยอะ งั้นเรา ผมเชื่อมั่นนะผมนะว่าเวคูจะรอดตายครับผมนะผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ ผมเชื่อมั่น เราเชื่อครับผมนะว่าเวคูจะรอดตายเฮ้อเฮ้อเนี่ยล่ะ โอ้โหอีกแล้ว อีกแล้วเหรอโอ้โหโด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 นจริงไม่รู้ขนุนเลยโอ้ยกิงไม่รู้ขนุนเลยกูโดนยิงอีกแล้วเอ้ยโอเคได้อยู่แต่ดีที่มันชนะทางครับตัวนี้เลยไม่ค่อยโดนหนักเท่าไหร่แต่ก็หนักอยู่ดีมาเฮ้ยจุ๊บชี้หน้านี่ตดใส่หน้าอืมผายลมผายลมลื่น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 โอ้ เออเจ็ดแสนเองเหรอทำไมมันเบาจังอะ โคตรเบาเลยโอเค ถ้าหลบเลเวลหนึ่งของเราก็ทำงานนะผมนะ <laughs> ดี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 ถ้าหลบเลเวลหนึ่งก็ยังมีมีผลอยู่ โอเคมา จัดเลยเอาโกจิต้าอืมอันนี้คือเรามาแบบแนวจริงจังแล้วเมื่อกี้ล้อเล่นกันอยู่ตอนนี้มาแนวจริงจังแล้วมา ต่อไปผมว่าไม่น่าให้เวคูรับการโจมตีแล้วผมจะให้มันรับการโจมตีน้อยที่สุดนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเวคูผมตายแน่เลยว่ะเวคูนี่จะเป็นกระสอบทราย มันก็เป็นกระสอบทรายจริงๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกระสอบทรายมากถึงขนาดนี้เฮ้ยมันล็อกอือตายแล้ว เล่นไงดีวะเนี่ยผมว่าผมต้องเพิ่มพลังป้องกันก่อนอะไรเงี้ย เพิ่มเลือดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายครับเวคูผมว่าผมน่าจะเดี้ยงว่ะ เวคูผมน่าจะเดี้ยงว่ะดูทางแล้วเดี๋ยวเก็บหลอดหลอดด็อกคังด้วยแล้วดูดิมันไม่ลิงก์กับไอตัวสี่สามปีด้วยอ่ะสามปีไม่ได้ใช้ไม่ได้ลิงก์ skill เลย โอเคมาโกจิต้าครับล้านหกอืมวิ่งไป เฮ้ยจะเปรี้ยงเปรี้ยงตูมตูมแล้วก็ Stardust Breaker ครับผมไป เอ้ยล้านสองว่ะ แน่โอ้โหดีนะใช้ทำไม่ตายกับตัวนี้ไม่งั้นเวคูผมโดนหนักแน่ ดีดีดีถือว่าเราโชคดีไปไม่งั้นเวคูผมโดนแน่เลยโอ้โหแค่นี้ก็หนักแล้ว มาเจ็ดแสนตีโคตรเบา <laughs> ตดใส่หน้าวิ่งเข้าไปอุ้ยลื่นอุ้ยลื่นเอออุ้ยลื่นโอ้โหตีสองแสน โอเคมาเพิ่มโอ้ยไม่เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะเนี่ยน่าจะเพิ่ม massively นะ เฮ้ยโอกาสไม่มีเลยเหรอวะเอาจริงปะเนี่ย <laughs> โอกาสไม่มีเลยเหรออุ้ยหลบไปดูเป็นไงล่ะ ผมผมเพิ่มหลบนิดนึงแต่โดนสี่หมื่นนี่คืออะไรวะเนี่ย ถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมโดนถึงไหนแล้ววะเนี่ยหืม เออ หนึ่งจุดโอ้ยังไม่ได้อีกวะเออจะรอดได้ยังไงวะเนี่ยอะโกจิต้ามาก่อนตอนนี้โอ้ยเหลือ turn เดียวแล้วโกจิต้าเรา อ่าเวคูเวคูอ่าอ่าเราฝากความหวังไว้ที่เวคูก่อนก็ได้เพราะว่าผมยังอยากให้เวคูเป็น rotation หลักอยู่ไงแต่ว่าผมว่าน่าจะตายตอนนี้แหละมาล้านเก้าอื้อศอกเตะ ฮึบ มาปึ๊บบิ๊กแบง อื้อโอ้ ไม่ no เวคูโอ้โหพลังโจมตีแค่แปดแสนเองเหรอวะอะไรวะเนี่ย เบาเบา เรดเรดแท็กอืมโอเคอีกรอบมาหลบโอ้สวยโอ้โห เออได้อยู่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  อุ้ยเกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้ว อื มเท่าไหร่อ่า <laughs> ล้านสองมาโกจิต้าเราเปลี่ยนร่างหมดนะนี่เฮ้ยจุ๊บฟิวจ้อง เฮ้ออืมนี่โกจิต้าครับเปลี่ยนร่างอีกรอบไหม โอเคเปลี่ยนร่างสองรอบติดครับผมนะตอนนี้คือเรามี <laughs> เราดันจัด rotation ผิดไปด้วยเมื่อกี้ น่าจะให้เวจิไอเวเอโกโกจิต้าอยู่ตัวแรกแต่ไม่เป็นไรช่างมันตีไม่เข้าละเซ่ตีไม่เข้าละเซ่โอเค มาถึงตรงนี้แล้วโอ้ โอ้เอออยู่ข้างหลังก็ดีแล้วครับอ่าเพิ่มความเท่หน่อยดีไหมมา เปิดเลยมา หืมสวยจริงสวยจริงอีกซ่า อย่าไม่ฮะไม่ อืดอ้า โอ้ active skill ที่สวยอีกหนึ่งท่าอืมน่าไม่ตายด้วย โอเคปิดเพลงอ่าอ่าเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยว turn หน้าอย่าพึ่ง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  โอเคอย่าพึ่งโอ้โอ้โอเคมา เอ้ยเอ้ยหลบเป็นไงล่ะ <laughs> นี่เป็นไงสายตาเฉียบคม <laughs> สายตาเฉียบคมเป็นไงล่ะโอ้โหมาโบรลี่สีเหลืองใช่ไหม ต้องเจอกับสีอะไรวะสีแดงเราก็ไม่มีด้วย เอางี้แล้วกัน โอ้ยม่วงม่วง ไม่ค่อยอยากให้ม่วงโดนเท่าไหร่งั้นเราใช้กับตรงนี้ไปเลยครับโอ้ยม่วงสองลูกเหรอเอ้ยสามสวยครับ ขอดูก่อนแล้วกันว่าสามลูกมันทำอะไรได้นะผมลืมไปแล้ว เหมือนลูกแรกจะเพิ่มการหลบได้แต่อันที่สามนี่คืออะไรวะตีคิโอเคตีคิ มาแค่นี้ก็พอแล้วมาสมาธิครับสมาธิต้องมาสมาธิต้องมา อุ้ยอะไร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 มาเฮ้ยด็อกคัง mode activate มาสามสองหนึ่งดูสิมานับหนึ่งสองสามดีที่ใส่กับตัวเพื่อนด้วยนะเออใส่กับตัวเพื่อนนี่คือตีแรงสุดๆครับตอนนี้ ดีมากๆครับใส่กับตัวเพื่อนเออ เออใส่กับตัวเพื่อนรับรองว่าแรงสุดขั้ว พูดเลยเพื่อนเราร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยกลัว Attack All ปุ๊บ นี่ปิดมาในเรื่องแต่เป็นคนละเวอร์ชันเท่านั้นเอง ฮึบ ห้าล้านเก้าโอ้ยโอเคเลยห้าล้านเก้าครับสวยๆครับ มาอีกรอบ Soul Punisher ครับเท่าไหร่โอเคอีกล้านเก้าโอ้ยโอ้ย โอเคมาคูจิต้าบลูก็โอ้โหตีขี้รัวๆเลยเมื่อกี้ โหโดนขี้รัวๆครับผมนะ <laughs> โดนขี้รัวเลยโบลี่น่าสงสารมากครับอืมแต่ไม่ตายโอ้ยหลบไม่ได้ด้วยเหรอเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยไปจิต้าไอโกคุยไปโกจิต้าเอ้ยอุ้ยอุ้ยพูดไม่รู้ลิ้นพันหมดแล้วโอ้ยโอ้อันนี้เอาไงดีวะเนี่ยอ่ะแดงอันนี้ต้องแดงเอ้ยเรามีสีแดงด้วยว่ะทำไมผมลืมไป ลืมไปได้ยังไงว่ามีไม่มีสีแดงเอามาเอามาด้วยกันเออโอ้โหแต่ลิงคีนี่แย่มากครับผมนะหกแสนสี่ อันหกแสนห้าโอ้โห อันนี้ยังไงก็ดีกว่าเลยนะเนี่ย <laughs> ยังไงตัวลิงก์ด้วยกันก็ดีกว่าโกจิต้าไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่โกจิต้าเท่าไหร่นะ สามปีมันลิงก์กับสี่ห้าปีไม่ได้จริงๆครับ <laughs> นี่ดูโอ้โห มา อื อ เออเป็นไงล่ะเออโอเคฟรีเซอร์สีเหลืองโอเคต้องใช้สีเหลืองในการกำจัด เวคูเรากลับมาแล้วครับ <laughs> อยู่งั้นไปเวคูรอบนี้ต้องให้โกโกจิต้าสามปีอยู่ตรงนี้ไปโอ้โหไม่มีลูกแก้วให้เลยงั้นก็ไม่ต้องเก็บ ไม่มีลูกแก้วให้ก็ไม่ต้องเก็บครับเปลืองเปลืองเปลือง อะไรอะไรตีไม่เข้าหรอกเราสีม่วง แกสีม่วงเราสีเหลือง พลาดแล้วเอ้ยมาโซพานิเชอร์ อาจอบ หายไปซะ โอ้โหสองล้านสองครับ ตอนนี้ลดพลังโจมตีเหลือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ใจเสถียรอยู่ตรงนี้แล้วครับแต่แม่งหกแสนเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยลื่นลื่นลื่นเอออุ้ยสี่แสนอีกรอบไหมเอ้ยแต่ก็ไม่ไม่เพิ่มเลยผมยังไม่ได้เลยเนี่ย โอกาสมัน high chance นะเนี่ย โอกาสมันห้าสิบนะเนี่ยห้าสิบนี่มันยังยากเลยเนี่ยโอ้โหแล้วโดนตีซะหกหมื่นโอ้โหโดนตีนิดนึงหกหมื่นแม่งอย่างแรงเลยโคตรแรงเลยโซพานิเชอร์ป๊าไป โอเค เฮ้ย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 ฟีดฟีดฟีดใจเย็นฟีดอือหือโอ้โหโดนแสนโอ้โหแต่ดูรวมๆแล้วเวคูผมว่าแม่งไม่ได้เลยเออโอ้ยโอ้โห อย่างงี้สิแย่แล้วเนี่ยโอ้ตายครับเพิ่มนี้เลยครับไม่รอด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  โกจิต้าแรงจังวะ โอ้โหอันนี้ผมไม่อยากให้ใครเก็บเลยเนี่ยเออเวคูเอาเวคูเก็บไปก็ได้ แต่แบบนี้มันโอ้เนอะ โอ้ยแล้วผมวางตัวผิดด้วยเนี่ยแล้วผมวางตัวตัวเราไว้ข้างหน้าตัวเรามันแค่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองอะเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะแทงได้ดีกว่าแต่ดีที่ผมต้องเพิ่มพลังป้องกันไว้ไม่งั้นตายครับ แม่ เป๊ะอะไรขนาดนั้นดูดิเนี่ยขนาดฉันเพิ่มพลังป้องกันแล้วยังโอ้โหมันหลบให้ดูด้วย เออมันหลบให้ดูด้วยแต่ดีที่มันโดนพลังไอ้นี่เฉยๆไม่เป็นไรโดนตีธรรมดาไม่ค่อยแรงครับ lucky punch ว่ายลื่นเอออือหือเบาอีกรอบโอเคแปดแสน อ่ะตดตด <laughs> ตด lucky punch ว่ายลื่นเออหกแสน นี่ขนาดตีคีที่เขาอ๋อไม่มีโอกาสตีคีอยู่นี่ว่ะ มาสามล้านสองครับผมนะเออดีที่ไม่หลบหลบตัวแรกไปช่างมันแต่อย่าหลบตัวนี้ ตัวนี้มันตัวแรงของพี่อย่าหลบอย่าหลบเข้าใจไหมอย่าหลบเอออย่าหลบอย่าหลบ ซ้ำด้วยครับจับบิ๊กแบงคำไม่ทำไม่ห้าจัดไปเลยเอ้ยโอ้โหกระเบาโคตร อือหืออือหือ เอาละเอาละเอาละเล่นไงต่อดีวะเนี่ยอันนี้ ไม่คนอยู่นี่คนอยู่นี่เอ๊ะ เอ๊ะ นี่แล้วกันอ่าอย่างงี้ไหม แล้วก็โกจิต้าครับเก็บเออมันเก็บสีลุ้งแล้วตอนนี้ก็เก็บไปอู้หูถือว่าเรามาพอดีเป๊ะๆ โอเคสองล้านห้ายังเหลือโบลี่อีกร่างหนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันยังเหลือโบลี่อีกร่างหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมไม่เหลือโบลี่อีกร่างหนึ่งนี่โบลี่ร่าง Berserk อ่ะโอ้ยต้องเจอกับตัวนั้นอีกเหรอวะเนี่ยผมว่าจบแล้วเนี่ย มันยังไม่โกจิต้าบลูไว้โกจิต้าบลูมันตัวสุดท้ายเลยแต่ดีที่เรามีสีม่วงฆ่าโกจิต้าบลูอยู่โกจิต้าบลูสีเขียวเฮ้ยจะ เจ้าเจ้าเจ้าโอ้บูมสองล้านหนึ่งสวยเธอเจอปั๊บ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 ไม่เข้าเลย โอ้ยโอเคเบาอู้หูไม่เบาแล้วแบบนี้ไม่เบาแล้วแบบนี้ไม่เบาแบบนี้ไม่เบา โน โอ้โห โดน อุ้ยแสนแปด อ้ายมาสองล้านเอ้ยอย่าหลบดิ หลบคืนหลบคืนเว้ย ยังใช้ไม่ได้อีกวะเนี่ยไอตัวนี้ เล่นไงดีวะเนี่ยตอนนี้ <laughs> เออหมด ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะโดนหนักเท่าไหร่อ่ะ เวคูควรอยู่กลางไหม เวคูควรอยู่กลาง แต่ผมว่าก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี เพิ่มพลังป้องกันก่อนแล้วกันอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ต้องเติมแล้วเพราะว่าเราห้ามใช้แล้วครับไม่งั้นแม่งพลาดแน่ ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากครับผม อันนี้เราเพิ่มแค่ turn เดียวเองด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเหลืออีกตั้งสอง turn จะเล่นยังไงดีวะเนี่ย แล้วตอนสุดท้ายผมไม่รู้เวคูจะทำให้เรารอดตายได้ไหมผมอาจจะตายตรงตรงโกจิต้าบลูว่ะ กลัวตายตรงนั้นมากเลย <laughs> อุ้ยเลือด lucky punch เออ โอ้ยเห็น damage แล้วสงสารว่ะ เห็น damage แล้วสงสารมากเลยหรือว่ามันมากสุดแค่แปดแสนวะเมื่อกี้ตอนแรกมันห้าแสนไงแล้วเพิ่มมาเป็นแปดแสนเกี่ยวปะวะ <laughs> โอ้โอเคโดนเป็นพันโอ้หลบไปดู อืม แต่จริงผมว่ายังไม่ต้องใช้ถ้าไม่ใช้ของก็ได้ปะวะโอเค turn หน้าห้ามใช้ละ เราต้องเหลือไว้ใช้สอง turn ถ้าฉุกเฉินจริงค่อยใช้ ตอนนี้ได้โดคังโหมดยังวะเนี่ย ต้องดูก่อนว่าโดคังโหมดจะได้เมื่อไหร่โอ้ลืมไปว่าโกจิต้ามันเบาแล้วโอเคสี่ล้านเก้าได้อยู่มา เฮ้อ บึ๊บ บื้อจะบึ้ม ตูมบับสองล้านเจ็ด โอ้ยโอเคเหลือสองด่าน โรลี่สีเหลืองไอ้เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> เวคูอยู่กลางเลยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งมากเวคูอยู่นิ่งๆเลยไม่ต้องไปไหน เอ้ยเล่นเริ่มเล่นลำบากครับเริ่มเล่นลำบากแล้ว โอเคเก็บมาปั๊บสวยงาม โกจิต้าโอ้โหได้ไปหกหมื่นไม่ตายถ้าถ้าตายก็ผมคงก็ต้องเลิกแล้วแหละคงไม่เล่นต่อ อืมอืม Stardust Breaker ไป แต่จริงๆเราเราเราก็ห้าวด้วยแหละเราห้าวที่เราเล่นในเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าไงเราห้าวที่เราเล่นไอตัวเวคูตอนแรกๆด้วยโอ้โห เอ้ยเวคูหลบเป็นไงล่ะโอ้โหเวคูหลบให้ดูอ่ะเป็นไง เอ้ยหลบเอ้ยสวยงาม มาเวคูต้องจัดครับตดใส่หน้าแล้วก็วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง ถ้าไม่ตายโคตรน่ารักเลยโอ้ไม่เข้าเลยโกจิตาครับสองล้านแปด แต่ดีมันใช้ท่าไม่ตายไปแล้วไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะโดน ไป ตรงนี้สีเหลืองใช่ไหมสีแดงน่าจะฆ่าได้ง่ายอยู่ โอ้โห แต่สีม่วงเราจะโดนหนักครับห้ามให้มันโดนเลย เฮ้ยเมื่อไหร่จะโดนคังโมสักทีโอ้โหนี่โดนไปสองหมื่นแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหนักเลยเวคูไม่ใช่เวคูโคจิต้า เอานี่เออเราจะให้ยังไงก็ให้ให้เวคูอยู่ก่อน โอเคมาเอ้ยแต่ว่า turn เราน่าจะฆ่าตายก่อนที่จะได้ดอกคังโหมด turn หน้านะดอกผมว่าเราได้ดอกคังโหมดใน turn ของโคจิต้าแน่นอนครับ มั่นใจมั่นใจเชื่อมั่นเชื่อมั่น <laughs> เชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองหน่อยเซเชื่อมั่นหน่อยเชื่อมั่นอืมโอ้แม่งไม่ตายด้วยโอเคซ้ำอีกรอบเออโอเคเวคูน่าจะปิดฉากได้อยู่โอ้มันดันมาใช้ท่าไม่ตายในตอนนี้วะ เหมือนรู้อะเหมือนรู้เหมือนรู้ว่าเราจะโอ้ถ้าตายก็คือโคตรผิดหวังอะ โอเคไม่ตายครับไม่ตายโหแต่แบบเกินไปอะเมื่อกี้ เกินไปมากๆครับ อะไรวะคือเหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่ายังไงจะผ่านแล้วอะขอจะทำให้ตายดักไว้ก่อน ไม่อยากให้ชนะละสิรู้นะ เอาสีฟ้าเหรอวะผมนึกว่าโอ้โหตายละ นึกว่าสีเขียว โอเคเล่นไงดีตอนนี้ <laughs> โกจิต้าอยู่ข้างหลังไปเลยครับ อ่าอย่างงี้ อ่าหลบไปได้ เอ่อนี่สีเหลือง ปึ๊บส่วนสีแดง สีแดงคือเราจะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หลบได้อยู่ครับ ไม่ต้องกลัวโอ้ยโดนไปห้าหมื่น <laughs> มาครับถ้ารอดเธอนี้ไปได้ก็ยังพอว่าไปอย่าง มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคไป ดอกคาโมครับเริ่มตรึงเริ่มตรึงตอนนี้ยังเฮฮาไม่ได้เฮฮาทีนี้คือจบเกมแน่นอน <laughs> นี่ก็จะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมา I Attack Supreme อืม ไป Soul Punisher อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห โกจิต้าสี่ล้าน ถ้าโกจิต้าซ้ำสามรอบแล้วตายนี่คือโอ้โหมันจะเก่งเกินครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เริ่มอยากหยิบโกคูกับเบจิต้าหกปีมาใช้แล้วเนี่ยกันตายได้รอบหนึ่งเนี่ยอ้าวกูตาย ไม่ทันไม่อู้อู้อืออือ no no นากรอ่า ไม่ไหวว่าเราไปห้าเวคูตอนแรกด้วยแหละเราพลาดตอนนั้นครับการรีวิวของผมนี่คือผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะผมรู้สึกว่าเออแบบ คือ passive skill มันเขียนมาดีนะมันเขียนมาน่าสนใจนะแต่ผมลองดูแล้วมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอาจจะเป็นเพราะมันเป็นตัวฟรีแหละ stat มันก็เลยจะน้อยกว่าตัวละครอย่างตัวด็อกคังเฟสอะไรพวกนี้ทำให้มันตีไม่ถึงล้านเออแล้วแบบยิ่งลบพลังโจมตีถ้าไม่เป็นข้อเสียครับผมนะก็เลยคิดว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออ มัน <laughs> มันเป็นตัวละครที่สามารถเล่นในด่านโดคังปกติได้นะเพราะมันเป็นตัวละครที่ต้องจบเกมเร็วๆถ้าไม่จบเกมเร็วเกมยื้ออย่างเมื่อกี้ผมว่าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่เออก็นั่นแล้วนะการมารีวิวตัวละครเวคูกันใน part นี้ก็ขอจบคลิปตัวนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อจะผมทำคลิปเอ่อ Dokkan Battle ดีๆต่อไปด้วยครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจของเราด้วยล่ะ
世界で一等愉快な奇跡。世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい。